But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmare.
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับนี่ก็เดินทางกันมา สาม ปีจะเข้าสู่ปี สี่ กันแล้วนะครับ กับ Genshin Impact เกม Open World ภาพสไตล์อนิเมะที่เข้าไปครองใจใครหลายๆคน ซึ่งอีกไม่นานจากนี้นะครับ เราก็จะได้เล่นเมืองใหม่อย่างฟอนเทนกันแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นอกจากกลุ่มตัวละครหลักก็จะมีกลุ่มตัวร้ายแหละนะครับที่เวลามีบททีไรก็ชวนให้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับว่าบทสรุปของเรื่องราวนั้นๆจะจบลงแบบไหน ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า สิบสี่ ตัวร้ายน่าจดจำใน Genshin Impact ตั้งแต่เกมเปิดจนถึง patch ล่าสุดมีใครกันบ้าง จะมีตัวละครที่ตรงกับที่คุณผู้ชมคิดไหม ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับการทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มกันด้วยตัวละครนี้เลยนะครับ Unknown God ตัวละครนี้เราจะได้เจอตั้งแต่เข้าเกมมาเลยนะครับเมื่อนักเดินทางสองพี่น้องพยายามที่จะออกจากเทแวตในตอนนั้นกับมีเทพที่พวกเขาไม่รู้จักเข้ามาขวางทางนะครับ ซึ่งเธอเรียกตัวเองว่า Sustainer of Heavenly Principle นะครับและถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณผู้ค้ำจุนหลักการแห่งสวรรค์หรือผู้คุมกฎของสวรรค์อะไรทำนองนั้นนะครับ เป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยปริศนา หรืออีกในคือเป็นเทพเจ้านิรนามนะครับ เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเทพองค์นี้มากนักพอเปิดมาแป๊บเดียวก็ส่งแฝดของเราไปยังที่ไหนสักแห่งนะครับรวมถึงเราเองก็เช่นกันนะครับ เอาว่าประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ยังไม่เจาะลึกมาก แต่หากอยากให้เจาะลึกเกี่ยวกับ Unknown God อยากรู้จักตัวละครนี้เพิ่มเติม คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ ภายนอก Unknown God นะครับ จะมีความคล้ายกับเคียนาคาสลานาในบทบาทของ Herrscher of the Void จากเกมพี่ของ Genshin Impact อย่าง Honkai Impact สาม นะครับ แต่น่าสนใจอย่างคือทั้ง สอง ตัวละครนี้มีนักพากย์ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นคนเดียวกันนะครับ ก็คือคุณไดแอนเถาและคุณริเอะคุงิมิยะนะครับ ไม่แน่ว่าบทบาทของ สอง ตัวละครนี้อาจจะคล้ายกันหรือไม่คล้ายก็ได้นะครับ ซึ่งใน quest เนื้อเรื่องของเรนโชกุน มาโคโตะเทพไฟฟ้าองค์ก่อนนะครับ ได้กล่าวว่าซากุระอันศักดิ์สิทธิ์ผลิบานจากความมืด ในที่สุดก็เป็นอิสระจากเงื้อมือของหลักการแห่งสวรรค์ ในขณะที่ผู้อาคอนคนอื่นๆลังเลจะพูดถึงเซเลสเทียน และก็สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนในเมืองแควนเดีย แต่มาโคโตะกลับไม่กลัวนะครับ แล้วก็ภายใต้เรื่องราวที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะพอมีข้อมูลอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ยังไงคงต้องรอติดตามกันในอนาคตจากนี้นะครับว่า Unknown God จะมีบทบาทในเรื่องอีกไหมนะครับ ตัวละครต่อมา Enjou Enjou ชื่อนี้ถ้าคนที่เล่นเกมมาตั้งแต่เกมเปิดช่วงแรกๆอาจจะคุ้นอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าใครที่ skip เนื้อเรื่องไปก็อาจจะไม่คุ้นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักตัวละครนี้กันใหม่นะครับ Enjou หรือชื่อเต็มๆในภาษาไทยบ้านเราก็คือ สิ่งที่เรียกตัวเองว่า Enjou นะครับ ปรากฏตัวใน quest ที่ชื่อว่า From Dusk to Dawn in Byakuyakoku หรือบันทึกสนธยาแห่งเบียคุยาโคคุนะครับถ้าออกเสียงยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับในตอนนั้น Enjou อ้างว่าเป็นนักผจญภัยที่มีหน้าที่จัดระเบียบและแปลเบาะแสเกี่ยวกับการพิจารณาคดีของเอนคาโนมิยะเพื่อให้ได้มาซึ่ง Bloodbath Coral นะครับในตอนนั้น Enjou ได้ช่วยเราหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งให้ทราบถึงตำแหน่งของ Golden Bridle และช่วยทำลายผนึกที่ไดนิชิมิโคชินะครับฟังดูเหมือนจะเป็นคนดีนะครับแต่ในความจริงแล้ว Enjou ก็คือ Abyss Rector นั่นเองนะครับและที่เขามาที่เอนคาโนมิยะก็เพื่อจะมาซ่อมแซมหอคอยทั้งสามแห่งซึ่งจะทำให้ความมืดกลับมาปกคลุมที่เบียคุยาโคคุอีกครั้งนะครับจากข้อมูลนะครับบอกว่า Abyss Rector ทำสัญญากับ Batismal Vishap ว่าจะทำให้เอนคาโนมิยะตกอยู่ในความมืดเพื่อรักษาชีวิตของพวกวิชาร์ปตัวอื่นๆนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนทายาทมังกรทะเลหรือ Dragon Heart from the Deep ต้องไม่ทำร้าย Abyss Order นะครับแต่แล้วคนจะเหลี่ยมยังไงมันก็เหลี่ยมนะครับ Abyss Rector ได้ทรยศพวกวิชาร์ปและในเนื้อเรื่องช่วงท้ายหลังจากที่ Enjou เปิดเผยว่าตัวเองเป็น Abyss Rector และได้เข้าต่อสู้กับเราเลยครับเขาทิ้งประโยคที่น่าสนใจไว้นะครับว่าใช่ฉันล้มเหลวและเราทุกคนได้เรียนรู้บางสิ่งเล็กน้อยในวันนี้ใช่ไหมฉันคิดว่าคุณไม่ควรไว้ใจคนง่ายๆในอนาคตนะอย่างเพื่อนตัวเล็กที่อยู่เคียงข้างคุณบางทีสักวันคุณอาจต้องเผชิญกับการทรยศจากเขาเช่นกันใครจะรู้เป็นหนึ่งในประโยคไม่กี่ประโยคในเกมนี้นะครับที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าเออว่ะสรุปแล้วเราไว้ใจไพมอนได้หรือเปล่าวะเนี่ยอะไรแบบนั้นนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าเราไว้ใจไพมอนได้ไหมมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ตัวละครต่อมานะครับ Decarabian Decarabian ที่รู้จักกันในนามเทพเจ้าแห่งพายุ The Lord of the Tower and One of the King of Ice and Frost นะครับเป็นเทพเจ้าที่มีชีวิตอยู่เมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อน แล้วก็เป็นคนที่ก่อตั้งประเทศมอนสตัดอีกด้วย เขาคอยปกป้องเมืองหลวงของเขานะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ Storm Terror Land เอง และภายหลังจากที่แอนเดรียประกาศสงครามกับเขานะครับเขาก็ได้สร้างกำแพงพายุมาปกคลุมเมืองไว้นะครับก็ดูจะเป็นเทพเจ้าที่ดีนะครับแต่ในความจริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้นแม้เขาจะคิดว่ารัชสมัยที่เขาปกครองนั้นดีนะครับแต่สิ่งที่ไม่รู้คือประชาชนของเขาไม่พอใจนะครับที่ตนเองถูกกักขังอยู่ภายใต้ลมแรงแบบนี้ ประชาชนที่ไม่พอใจนะครับจึงพยายามออกไปยังโลกภายนอก ซึ่งในที่สุดจากความไม่พอใจก็เกิดเป็นการก่อกบฏนะครับและจากเหตุการณ์ก่อกบฏในครั้งนี้เสรีภาพก็สามารถยุติรัชกาลของเทพเจ้าแห่งพายุลงได้สำเร็จนะครับแต่ก็ต้องสูญเสียไปเยอะเหมือนกันรวมถึงการสละชีวิตของแอนเดรียด้วยนะครับและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับวิญญาณแห่งสายลมนิรนามที่เป็นพันธมิตรของกลุ่มกบฏก็ได้ก้าวขึ้นสู่ความเป็นเทพเจ้าและกลายเป็นบาบาทอส Anemo Archon of the Seven อย่างในปัจจุบันนั่นเองครับ ตัวละครต่อมา The Old Lawrence The Old Lawrence หรือว่าคนจากตระกูล Lawrence ตระกูลเดียวกับยูราแหละนะครับ ย้อนกลับไปหลังจากหมดยุคของเทพเจ้าแห่งพายุบาบาทอสได้ก่อตั้งมอนสตัดขึ้นใหม่ และเขาตัดสินใจปล่อยให้มนุษย์ปกครองกันเองนะครับ แต่อย่างให้รู้กันพอมนุษย์มีอิสระก็มักจะมีคนใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับ อยากเป็นใหญ่เหนือคนทั่วไป ในไม่ช้านะครับเมืองเสรีภาพก็ได้กลายเป็นเมืองแห่งทาสพวกเขาและรูปปั้นของบาบาทอสเพื่อกำจัดคำสาบานที่เขียนไว้ และผู้วิเศษของราชวงศ์ก็ได้ละทิ้งหน้าที่ของพวกเขาและไม่พูดถึงประวัติศาสตร์และคำสาบานอีกต่อไปนะครับ แต่พวกเขานะครับยังเชื่อว่าขุนนางควรใช้ดาบเท่านั้น พวกเขาจึงละทิ้งมรดกการใช้ธนูและหอกไป ซึ่งนอกจากนี้นะครับตระกูลลอเรนยังเปลี่ยนพิธีกรรมทางศาสนาเป็นการต่อสู้แบบ gladiator เพื่อความบันเทิงอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับและนั่นจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ชาวเมืองมอนสตัดไม่ค่อยชอบยูล่าสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายพันปีแต่การที่ชาวเมืองมอนสตัดยังไม่ชอบคนจากตระกูลลอเรนนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าตระกูลลอเรนมีความโหดร้ายแค่ไหนนะครับ ตัวละครถัดมาโก เอาจริงถ้าเรียกโกอาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่เรียกว่า Rhinedottir ก็น่าจะพอคุ้นกันอยู่บ้างนะครับ Rhinedottir เป็นนักแร่แปรธาตุที่มาจากเมืองแคนเดียและเป็นผู้สร้างการแร่แปรธาตุที่ชื่อคีไมนะครับ ไม่แน่ใจบอกแสงแบบนี้หรือเปล่านะครับ เนื่องจากแคนเดียเป็นประเทศใต้ดินที่มีสัตว์ธรรมชาติเพียงเล็กน้อย Art of Kimai จึงมุ่งเน้นในการสร้างชีวิตนะครับและเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน Art of Kimai ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการล่มสลายของแคนเดียอีกด้วย และ Rhinedottir เธอมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเทเวตเลยนะครับ จากการสร้างหายนะต่างๆ ยกตัวอย่างที่หลายๆคนน่าจะพอคุ้นกันก็คือ ผลงานการสร้างดูรินและอัลเบโดนะครับ ไม่แน่ว่าจากนี้เราอาจจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆของ Rhinedottir ออกมาสร้างหายนะอีกก็ได้นะครับ ยังไงก็ต้องติดตามในเรื่องจากนี้นะครับ ตัวละครต่อมา Albedo Imposter อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่า Albedo เป็นหนึ่งในชีวิตที่ถูก Rhinedottir สร้างขึ้น และปัจจุบันนะครับ Albedo เป็นหัวหน้านักแร่แปรธาตุของอัศวินแห่งฟาโวเนียส ซึ่งใน patch หนึ่งจุดสอง ในฉากสุดท้าย Albedo ได้บอกกับเรานักเดินทางนะครับว่าถ้าวันหนึ่งฉันสูญเสียการควบคุมทำลายมอนสตัดทำลายทุกสิ่ง ฉันขอให้คุณหยุดฉันได้ไหม ที่ Albedo บอกแบบนั้นก็อาจเพราะ Albedo เป็นโฮมุนครุสที่ไม่เสถียรนะครับ แล้วก็ใน patch สองจุดสาม ตอนนั้นเป็นอะไรที่ฮือฮาอยู่พักเลยนะครับเพราะ Albedo ที่เรารู้จักจู่ๆก็มาสู้กับเราซะงั้นนะครับซึ่งในตอนจบเราก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้ว Albedo คนนั้นก็คือ Albedo อีกคนหนึ่งนั่นเอง ส่วนชื่ออย่างเป็นทางการที่หลายคนเรียกกันนะครับก็คือ Albedo Imposter หรือก็คือ Albedo อีกคนหนึ่งนั่นแหละนะครับถ้าถามว่าทั้งสองตัวละครนี้ต่างกันยังไง Albedo Imposter ต่างจาก Albedo ตัวจริงแค่ไม่มีเครื่องหมายรูปดาวสีทองที่คอแค่นั้นนะครับส่วนสาเหตุที่ทำแบบนั้นก็อาจเพราะเห็น Albedo เข้ากันได้ดีกับมนุษย์ปกติ Albedo Imposter จึงเริ่มอิจฉาและปรารถนาที่จะแทนที่ Albedo ตัวจริงนะครับและเพราะเหตุนี้ Albedo Imposter จึงคิดแผนจะกำจัด Albedo ตัวจริงนั่นเองถ้ามองอยากรู้เลยนะครับว่าจากนี้เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้อีกไหมนะครับ ตัวละครต่อมา Childe ทาทาเกรียหรือ codename Childe เป็นสมาชิกลำดับที่ สิบเอ็ด ของ Harbinger นะครับและด้วยความที่เขาชอบหาความท้าทายให้กับตัวเองเสมอนะครับเลยทำให้เขาเป็นคนที่อันตรายมากเลยนะครับนับเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวของทาทาเกรียนะครับถ้าว่ากันตามตรงตัวละครนี้ไม่ได้ดีไม่เลวเออไม่รู้ว่าใช้คำไหนดีนะครับเอาเป็นว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครสีเทาๆแล้วกันนะครับในมุมที่เราได้เห็นผ่านในเรื่องในแต่ละช่วงก็มักจะมีบทมาช่วยเราในหลายๆครั้งนะครับซึ่งในความจริงถ้าย้อนกลับไปในช่วงเนื้อเรื่องที่หลิวเย่ทาทาเกียได้ปลดปล่อยโอเซลหรือที่เรียกว่าสิ่งที่อยู่ในความลึกเป็นเทพเจ้าโบราณและสัตว์ทะเลที่เล็กลาปิสดึงไว้ที่ก้นมหาสมุทรโดยใช้หอกหินของเขาออกมาหวังเพื่อจะล่อลวงให้จิโออัลคอนออกมาเพื่อขโมยโนซิตไปนะครับนั่นเป็นการกระทำที่โหดร้ายมากๆเลยนะครับขอให้เพียงแต่จะแย่งชิงโนซิตตามคำสั่งแล้วเท่านั้นผลที่ตามมาหากไม่มีใครสามารถจัดการกับโอเซลได้หลิวเย่อาจจะต้องตกอยู่ในความวอดวายจากการโจมตีของโอเซลก็เป็นได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่ตัวละครนี้เปิดตัวด้วยการช่วยเหลือเราที่เป็นผู้เล่นและเนื้อเรื่องหลายๆครั้งปูให้ตัวละครนี้ออกเป็นตัวละครสีเทาๆเลยครับเลยทำให้ตัวละครน่าสนใจนะครับถ้าว่าอยากรู้เลยนะครับว่าจากนี้เราจะได้เห็นทาตาเกียในเมืองใหม่อย่างฟอนเทนหรือเปล่านะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าเราจะได้เจอทาตาเกียที่ฟอนเทนไหม คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ตัวละครถัดมา La Signora ตัวละครนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้ว ก่อนที่เธอจะได้กลายเป็น Harbinger โรซาลินเป็นหญิงสาวธรรมดาทั่วไปจากเมืองมอนสตัดที่กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันซูเมรุ แต่เมื่อคนรักของเธอรอสแตมเสียชีวิตระหว่างหายนะ โรซาลินถูกครอบงำด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชัง เลยใช้ศิลปะแห่งไฟเปลี่ยนร่างของเธอให้กลายเป็นเปลวเพลิงที่มีชีวิตนะครับ และจากนั้นเธอก็กลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Crimson Witch ใช่ครับชื่อเดียวกับ artifact นั่นแหละ ซึ่งก่อนหน้าที่เธอถูกเปลวไฟกลืนกินจนหมดนะครับเปโรมาพบเธอและตัดสินใจชวนเธอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรนะครับ โรสลินได้รับ Cryo Delusion เพื่อดับเปลวเพลิงและกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อ La Signora นะครับส่วนบทสรุปเรื่องราวของเธอจะบอกว่าเป็นการ spoil ก็ไม่เชิงนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครยังเล่นไม่ถึงเนื้อเรื่องในส่วนนี้ก็ให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับหรือไม่ก็ข้ามไปหัวข้อต่อไปได้เลยในท้ายที่สุดนะครับจากในเรื่องช่วงอินาซึมะเธอได้พ่ายแพ้ให้กับนักเดินทางในการดวลต่อหน้าบัลลังก์ของไรเดนโชกุนนะครับและต่อมาก็ถูกประหารโดยมุโซโนะอิโตทาชินะครับถ้าเรื่องของอนาคตเราไม่รู้นะครับว่าตัวละครนี้จะกลับมามีบทอีกไหมแต่ในปัจจุบันตัวละครนี้ก็ได้จบชีวิตลงแล้วนะครับ ตัวละครต่อมา Scaramouche หรือ Wanderer ผมขอเรียกว่า Wanderer แล้วกันนะครับเพราะทุกวันนี้ก็ติดเรื่องชื่อนี้ไปแล้วสำหรับ Wanderer นะครับนับเป็นอีกตัวละครที่เนื้อเรื่องของเจ้าตัวได้สรุปจบลงไปแล้วนะครับเหลือเพียงแต่บทต่อไปในอนาคตนะครับว่าตัวละครนี้จะเป็นยังไงต่อไปเอาล่ะทีนี้มาพูดถึงวีรกรรมหรือสิ่งที่ Wanderer เคยทำกันมาบ้างนะครับตอนนั้น Wanderer ยังใช้ชื่อเป็น Scaramouche อยู่เลยนะครับซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีข้อมูลของตัวละครนี้มากเท่าไหร่นะครับรู้เพียงแต่ว่าตัวละครนี้เท่และมีแนวโน้มว่าจะสามารถเล่นได้ในอนาคตเท่านั้นเลยแล้วก็ต่อมาใน patch สองจุดหนึ่ง ยายมิโกะก็ได้มาเฉลยนะครับว่า Wanderer จริงๆแล้วควรจะเป็นหุ่นเชิดของอิเล็กโตอาร์คอนที่ถูกทิ้งนะครับแต่ในตอนนั้นถ้าตามเนื้อเรื่องคือไรเดนเองนะครับสร้าง Wanderer ขึ้นเพื่อทดสอบเทคโนโลยีในการสร้างหุ่นกระบอกแต่เหมือนว่าเขาจะไม่ได้เป็นแบบที่เธอต้องการนะครับดังนั้นไรเดนเอจึงปล่อยให้เขาควบคุมชีวิตของตัวเองนะครับแต่เหมือนแม่ที่ไม่ได้ดูแลลูก Wanderer ที่ออกไปใช้ชีวิตนะครับมองว่าไรเดนเอทอดทิ้งเขาไปเขาจึงไม่โอเคกับเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็ในจังหวะนั้นเปียโรคนดีคนเดิมนะครับก็ได้มาพบแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้ Wanderer เข้าร่วมกับฟาทุยนะครับและด้วยความที่ทึ่งในคำพูดของเจสเตอร์เขาจึงเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ทำภารกิจเรื่อยมานะครับแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ใน quest เนื้อเรื่องที่ซูเมรุนักเดินทางกันมาให้ได้นะครับได้ต่อสู้อย่างดุเดือดกับ Wanderer ในร่างของโชกิโนะคามิหลังจากที่จัดการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนาฮิดะก็ได้ซ่อนตัวของ Wanderer เอาไว้นะครับและจากนั้น Wanderer ก็ได้เข้าสู่ต้นไม้โอมินชูแล้วก็ลบตัวเองจากอดีตไปนะครับถ้าอยากรู้เรื่องราวของ Wanderer แบบเจาะลึกกว่านี้ก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องราวของ Wanderer แบบเจาะลึกมากกว่านี้ก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมานำคลิปเจาะลึกให้ ตัวละครถัดมาจิลหรือว่าอัสฮานะครับเรื่องราวของตัวละครนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆเลยนะครับตอนนั้นถ้าใครไปที่ต้นไม้ใหญ่แถวๆภูเขาฮูหลัวจะเจอกับตัวละครนี้ยืนอยู่นะครับและหากเข้าไปคุยกับเธอก็จะพบว่าเธอดูถูกมอแรกนะครับแล้วก็บูชาอัสฮามังกรโบราณแทนและใน quest ในเรื่องของซงหลีโนเมียสโตนหรือหินพิศวงเราก็จะได้รู้ภูมิหลังของตัวละครนี้เพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วตัวละครนี้เป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของอัสตาฮาเธอไม่ใช่มนุษย์ที่ถูกครอบงำเหมือนกับคุณจุนคุณจุนคือใคร ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับคุณจุนคือ เอ็น พี ซี พิเศษที่มีบทบาทใน quest โนเมียสโตนนะครับในเนื้อเรื่องเขาจะได้รับการจ้างวานจากลุงไดเพื่อวิเคราะห์ทางธรณีวิทยา ต่อมาใน quest ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าคุณจุนถูกควบคุมโดยวิญญาณส่วนที่เหลือของอัชดาฮาซึ่งเป็นตัวแทนของความเมตตากรุณา และการอยู่ร่วมกันกับมนุษยชาติเองครับกลับไปเรื่องของจิลนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าจิลเป็นอัชดาฮาอย่างสมบูรณ์ซึ่งเป็นส่วนรวมความโกรธและเดิมทีจิลถูกส่งออกไปเพื่อดูว่าชาวลีเย่ยังจำอัชดาฮาได้หรือไม่นะครับหลังจากพบว่าไม่มีใครจำอัชดาฮาได้เลยนะครับอัชดาฮาจึงเริ่มแผนหลบหนีออกจากผนึกนั่นเองครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับหลังจากที่ปลดผนึกแล้วเราไม่ได้เห็น เอ็น พี ซี จิลมายืนอยู่ใต้ต้นไม้อีกแล้วนะครับ ตัวละครต่อมาอาราชิโนอาราชิโนหรือ codename หรือเนฟเป็นหนึ่งในสมาชิกของฟาทุยฮาบิงเกอร์นะครับระดับของเธอยังไม่มีการเปิดเผยออกมาชัดเจนนะครับแต่ในอนาคตในเรื่องที่ฟอนเทนไม่แน่ว่าอาจจะมีการเปิดเผยออกมาก็ได้นะครับอาราชิโนปรากฏตัวครั้งแรกในตัวอย่าง A Winter Night Rosso ร่วมกับฮาบิงเกอร์คนอื่นๆนะครับส่วนในเรื่องของเธอเรารู้เพียงแต่ว่าเธอดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ชื่อ House of the Heart ที่ตั้งอยู่ที่เซนตยานะครับและว่ากันว่าสมาชิกที่มีชื่อเสียงหลายคนของฟาทุยได้ทำงานในองค์กรหลังจากเติบโตใน House of the Heart นี้นะครับไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นแผนการเพิ่มสมาชิกขององค์กร หรือไม่ก็พัฒนาบุคลากรปลูกฝังเรื่องต่างๆในตอนยังเป็นเด็กอะไรแบบนี้นะครับแต่ที่ว่ากันว่าเด็กที่มีปมมักจะแตกต่างจากเด็กทั่วไปนะครับและก่อนหน้านี้อาราชิโน่ยังเคยส่งเจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับไปที่นาซึมะเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างนะครับซึ่งผู้รับผิดชอบปฏิบัติการนี้อีฟริมตัดสินใจใช้ประโยชน์จากการเสียชีวิตของซินโยราเพื่อสร้างความดีความชอบกับอาราชิโน่นะครับเขาจึงสั่งให้ลูกน้องของเขานะครับที่ชื่อว่าริโดกุชาแทรกซึมเข้าไปในชูมาสุบันนะครับแต่เมื่อเขารู้ว่านักเดินทางกับไพมอนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเขาจึงเปลี่ยนแผนมาวางยาพิษในแหล่งน้ำของวาตาซึมิแทนนะครับอย่างไรก็ตามอีฟริมไม่ได้แจ้งให้อาราชิโน่ทราบถึงปฏิบัติการนี้นะครับเพราะว่าถูกเรียกตัวไปที่สันยาก่อนเลยทำให้นักเดินทางกับโมโมโยะสามารถจัดการกับเรียวโดกุชาได้เองนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วนะครับว่าเราจะได้เจอกับอาราชิโน่ที่ฟอนเทนแน่นอนถ้ามาอยากรู้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงอีกร่างของอาราชิโน่จะหน้าตาแบบไหนอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย ตัวละครต่อมานะครับโดเทเรโดเทเรหรือว่า codename หรือด็อกเตอร์โดเทเรเป็นสมาชิกลำดับที่ สอง ในฟาทุยฮาบิงเกอร์นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะในช่วงก่อนหน้าในเรื่องของเกมในฐานะนักการทูตของมอนสตัดนะครับใครจะไปคิดว่าจะมีตัวละครที่มีความสามารถทัดเทียมหรืออาจจะมากกว่าอาคอนอยู่ด้วยนะครับและโดเทเรก็เป็นหนึ่งในนั้นก่อนจะพูดถึงเรื่องปัจจุบันของโดเทเรผมขอย้อนกลับไปในตอนที่โดเทเรยังเป็นเด็กก่อนแล้วกันนะครับโดเทเรหรือว่าแซนดิกมีความหลงใหลในการสร้างมนุษย์ที่พัฒนาแล้วนะครับที่เหนือกว่าแม้แต่เทพเจ้าฟังดูเป็นความหลงใหลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็หลังจากที่เขาเข้าเรียนที่สถาบันซูเมรุด้วยความทะเยอทะยานนี้นะครับทำให้เขาถูกไล่ออกจากบ้านเกิดและถูกกล่าวหาว่าเป็นอสุรกายหรือไม่ก็คนบ้านะครับซึ่งหลังจากที่เขาถูกไล่ออกนะครับก็เป็นเปียโรแหละนะครับคนเดิมเลยนะครับได้ชักชวนแซนดิกให้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฟาทุยพร้อมกับสัญญาว่าจะให้ทรัพยากรสำหรับการวิจัยของเขานะครับแน่นอนว่าแซนดิกตกลงที่จะเข้าร่วมนะครับและจากนั้นก็รับฉายาว่าโดเทเร หรือว่า The Doctor ในภายหลังนะครับภายในการแนะนำของโดเทเรนะครับฟาทูได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับอิเลชานะครับไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นโรคที่พบได้ในเฉพาะซูเมรุเท่านั้นใครที่เป็นโรคนี้จะไม่มีทางรักษานะครับทำได้มากสุดคือการบรรเทาอาการนั่นเองและคอนเล่ก็เป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบจากโรคนี้นะครับหลังจากจบเรื่องราวที่ซูเมรุโรคอิเลชาก็ได้หายไปนะครับนับว่าโดเทเรเป็นตัวร้ายที่ร้ายจริงๆนะครับขอเพียงแค่เป้าหมายของตัวเองสำเร็จใครจะเป็นไงก็ช่างนะครับซึ่งในรอบนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะครับเพราะว่าเราสามารถหยุดโดเทเรได้จากการต่อรองของเทพไม้นะครับแต่จากนี้ถ้าเกิดว่าต้องเจอกับโดเทเรอีกรอบนึงก็ต้องมาลุ้นแล้วนะครับว่าเราจะสามารถเอาชนะโดเทเรได้ไหม ตัวละครต่อมา The Twin หรือว่าฝาแฝดของเรานะครับหลายคนจะสงสัยนะครับว่าแฝดเราเป็นตัวร้ายเหรอพี่ถ้าว่ากันตามตรงจากเนื้อเรื่องปัจจุบันก็ต้องบอกว่าใช่นะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าใครเลือกตัวหลักเป็นเอเธอร์แฝดอีกคนนึงอย่างลูมีนก็จะเป็นอีกด้านที่เป็นตัวร้ายนะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเลือกตัวหลักเป็นลูมีนแฝดอีกคนนึงอย่างเอเธอร์ก็จะเป็นตัวร้ายแทนนะครับแล้วก็หนึ่งในทฤษฎีที่เป็นที่พูดถึงกันนะครับก็คือแฝดอีกคนนึงของเราไม่ได้หลับไหลเป็นเวลานานเหมือนกับเรานะครับพูดง่ายๆคือหลังจากที่ Unknown God ส่งเธอไปยังที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยเธอก็เหมือนถูกส่งไปเลยนะครับกลับกันกับเรานะครับเราที่ถูกส่งไปเนี่ยกลับถูกทำให้หลับนะครับเป็นเวลาห้าร้อยปีฉะนั้นนะครับหลังจากที่เธอถูกส่งไปทำให้เธอได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเทเวตนะครับแล้วก็ไม่รู้เพราะเหตุใดนะครับเธอถึงไปเข้าร่วมกับ Abyss Order แถมในหลายครั้งที่เราได้เจอกับแฝดอีกคนนะครับเธอก็มักจะบอกเรานะครับว่ายังไม่ถึงเวลาบ้างละหรือไม่ก็แสดงออกนะครับว่าการที่เราเข้ามาขัดขวางมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเลยนะครับแต่ที่เขาต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแฝดของเราจะมีบทต่อไปยังไงนะครับแล้วก็ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้เรากับแฝดจะได้กลับมาร่วมเดินทางด้วยกันอีกครั้งไหมนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนะครับซาเลซ่าซาเลซ่าหรือว่าไคโยอาคอนตัวละครนี้ปัจจุบันมีแต่การพูดถึงผ่านตัวละครหรือ quest ต่างๆนะครับยังไม่มีการเปิดเผยว่าซาเลซ่าหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เรารู้เพียงแต่ว่าซาเลซ่าไม่ใช่หนึ่งในสมาชิกดั้งเดิมของ The Seven ที่ได้รับชัยชนะเมื่อสุดสงครามอาคอนนะครับเธอรับตำแหน่งไคโยอาคอนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เป็นที่แน่ชัดแต่หายนะเมื่อห้าร้อยปีก่อนอาจจะเป็นเหตุทำให้เธอเปลี่ยนไปก็ได้นะครับแล้วก็ในเนื้อเรื่องเทเวตเดสเลฟได้กล่าวว่าซาเลซ่าเธอเป็นเทพเจ้าที่ไม่มีความรักให้กับประชาชนของเธอและพวกเขาก็ไม่ได้เคารพเธอเช่นกันผู้ติดตามของเธอหวังเพียงจะอยู่เคียงข้างเธอในวันที่การกบฏต่อเทพเจ้าของเธอมาถึงในที่สุดไม่แน่ใจว่าหมายถึงเซเลสเทียหรือเปล่านะครับแต่บอกกันเลยว่าการคิดจะโค่นล้มเทพเจ้าในครั้งนี้เป็นอะไรที่อาจเปลี่ยนอนาคตของผู้คนในเทเวตไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับและนอกจากนั้นนะครับซาเลซ่ายังเป็นผู้นำสูงสุดของเจนยาด้วยนะครับรวมถึงเธอยังมีผู้ติดตามที่ภักดีอย่างองค์กรฟาตุอิและเพื่อเป้าหมายของเธอนะครับซาเลซ่าได้สั่งให้ฟาตุอิคนอื่นในองค์กรไปควบคุมและก็ข่มขู่ประเทศอื่นในเทเวตด้วยนะครับและก็หนึ่งในสิ่งที่เธอสั่งไปให้ทำเลยนะครับก็คือรวบรวมโนซิตจากอาคอนคนอื่นๆนั่นเองนอกจากความเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยวแล้วนะครับซาเลซ่ายังมีความสามารถในการมอบพลังให้กับสมาชิกของเธอนะครับที่เรียกว่า Revolution Fatui Chichimate นะครับต้องสุดไงต้องขอไปด้วยนะครับแล้วก็มี Pyro Agent แล้วก็มี Mirror Maiden นะครับกล่าวกันว่า Fatui Harbinger ทั้ง สิบเอ็ด คนมีการครอบครองพลังนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับจากนี้นะครับคงใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับกว่าจะได้เจอกับซาเลซ่านะครับการเดินทางครั้งนี้ผมเองก็เดินทางมาไกลแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่วันที่เกมเปิดก็คงต้องอยู่ดูบทสรุปของเรื่องราวนี้ต่อไปนะครับ ก็จบแล้วนะครับกับ สี่ ตัวร้ายน่าจดจำใน Genshin Impact ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมเขียนสรุปกับเรียบเรียงค่อนข้างนานเลยนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และก่อนจากกันไปก็ฝาก Sponser อย่างเช่นเคยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็ผมมี live stream เกือบทุกวันเลยนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งที่ช่องนี้นะครับ สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone.